เห็นใน Facebook ค่ะ เป็นโครงการที่น่าสนใจค่ะ เลยคลิกเข้าไปสมัครแล้วก็ไปชวนเพื่อนๆในโรงเรียนมาสมัครด้วยค่ะ
ผมว่า TheAct นี่น่าสนใจมากครับ เพื่อนบอกว่า TheAct นี่ดีมากก็คุณครูแนะนำมาก็เลยมาสมัครครับผม
รู้ข่าวเพราะครูที่โรงเรียนครับผมมาแนะแนวให้ฟังครับ
ได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ติวสนุกมากค่ะ
ผมว่าเข้าใจมากขึ้นนะครับเราคุณครูที่ติวก็เป็นกันเองมากครับผม เข้าใจง่ายอะไรง่ายมากครับโอ้โหสุดยอดมากครับ ความรู้เริ่มเทิมหัวแล้วครับตอนนี้
เข้าใจมากขึ้นค่ะ เข้าใจในระบบใหม่ค่ะ คือแบบไม่รู้อะไรมาก่อนหน้านี้เลยค่ะ ได้ทั้งความรู้ได้อะไรเยอะแยะเลยค่ะ
ดูแลดีมากครับผม เป็นกันเองดีมากครับผม สุดยอดมากครับ
ดีค่ะ บริการดีทุกอย่างเลย
พี่ๆทีมงานดูแลดีมากเลยค่ะ ก่อนวันมาก็มีมีพี่ทีมงานโทรไปหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้หลาย ๆ คนมาติวค่ะ เพราะนานๆนานๆทีจะมีครั้งค่ะ ติวดีแล้วก็สนุกมากค่ะ
อยากให้ TheAct จัดค่ายแบบนี้อีกทุก ๆ ปีเลยครับ เพราะว่าก็เป็นห่วงน้องๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนระบบอย่างนั้นอย่างนี้อีกกลัวน้องๆทำไม่ได้ครับ
ก็อยากให้ TheAct จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมาอีกนะครับ ผมว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากเลยครับผม ขอบคุณครับ
TheAct สถาบันที่นักเรียนติดโควต้า และสายแพทย์มากที่สุดในภาคอีสาน พร้อมทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น